วันนี้เรามาแพร่เชื้อไวรัสใส่คนอื่นกันดีกว่านะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนเริ่มแรกใช่ไหมเด็กน้อยลุยกันเลยดีกว่าจะไปครับเรามาสู้กับคนคนนี้กันเขาบอกว่า100ไงแอนเดรียไง100แนะนำนะครับว่าจะต้องยังไงไงเรามาพ่นแข่งกันทุกคนมาดูว่าพ่นยังไงนะครับแบบนี้เลยอุ้ยแอนเดรียนายโหดมากโอ้โหฉันโหดอยู่แล้วล่ะเด็กน้อยโอ้โหโหดจริงดูดิโอ้โหเราล่วงเลยแล้ววิญญาณเราหลุดออกจากร่างไงใช่ไหมเด็กน้อยต้องมีการฟาร์มนะเนี่ยได้เลยครับทุกครั้งที่คลิกก็จะได้หนึ่งไวรัสนะครับทุกคนแล้วเราก็เก็บตรงนี้ด้วยไงก็จะได้ไวรัสเพิ่มไงจะได้เร็วขึ้นนะครับทุกคนเตรียมตัวเลยว้าวเราเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับเตรียมตัวเลยฟืบตอนนี้เราฟาร์มได้ประมาณ50แล้วนะครับสังเกตจากข้างบนนะครับ50 60แล้วใช่ไหมเด็กน้อยลุยกันเลยดีกว่า จัดไปครับเดี๋ยวเรามาลองดูสักประมาณ90ดีกว่าว่าสู้ได้ไหมนะโอเค90แล้วตอนเนี้ยวิ100พอดีเลยเป๊ะเลยไงมาดูกันนะครับว่าพอดีหรือเปล่านะมาแอนเดรียต้องเจอกันหน่อยฟืบมาครับฟืบมาเตรียมตัวเลย พ่นเลยพ่นเลยเรียบร้อยอุ้ยสู้อุ้ยสู้อุ้ยใจเย็นฉันก็สู้เหมือนกันนะไอเด็กน้อยฉันก็มีไวรัสของฉันเหมือนกันเฮ้ยโหดมาก100ยังไม่พอหรือเปล่าโอ้โหยังสูสีกันอยู่เอากันไม่ลงกินกันไม่ลงเลยทีนี้เอาไงดีละเนี่ยแค่เราล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยดีกว่าฉันก็ติดโควิดไปด้วยนะเนี่ยไม่ใช่โควิดแต่เป็นเชื้อไวรัสนะดิโอ้โหระวังให้ดีสตีฟใช่ไหมเด็กน้อยน่ากลัวจริงๆเลยโลกใบนี้มันโหดร้ายต้องใส่แมสด้วยใช่ละครับต้องใส่แมสกันด้วยเชื้อโรคไวรัสมันมีอยู่ทุกที่เลยน่ากลัวจริงๆเลยนะครับเตรียมตัวเลยฟืบเรามาเราพ่นรัวๆแข่งกันโอ้โหไม่มีใครเอาลงอ่ะถ้าเราไม่คิดก็จะได้ไหมเนี่ยลองดูก่อน ถ้าเราไม่คิดเราก็แพ้ดิโอ้โหคนเราจะสู้เขาได้ไหม100เขาบอกว่าแนะนำ100แต่ที่ไหนได้100สู้ไม่ได้เวรแล้วจริงๆใช่ไหมเด็กน้อยมันเวรสุดยอดเลยล่ะเราต้องฟาร์มให้ได้มากกว่านี้แล้วล่ะเวิลฟาร์มต่อเลยนะครับเรามีระบบสุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยนะเด็กน้อยเดี๋ยวเราชนะคนนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปกันดีกว่าได้เลยครับจัดไปเลยนี่เลยสักประมาณ นี่เลยแล้วกันนะสักนี่เลย146ใช่ไหมเด็กน้อยลุยกันเลยจัดไปครับมาอยู่ในการต่อสู้แล้ว อยู่ในการต่อสู้แล้วคืออะไรครับ ผมไม่ได้อยู่ในการต่อสู้กับใครเลยนะครับเนี่ย ใช่เด็กน้อยอาจจะเป็นบั๊กของเกมรู้แล้วใช่ไหมว่าต้องทำยังไงอ๋อทำอย่างนี้ไงกดคลิกรัวๆดูจากหลอดข้างบนนะครับนี่ไงมาแล้วเป็นตัวเลย ฮึบแอนเดียสู้เราไม่ได้แล้วตอนนี้เราพ่นแรงแล้วว้าวสุดยอดไปเลยชนะแล้วอุ้ยปลดล็อกอะไรบางอย่างซะด้วยได้มาแล้ว1ถ้วยรางวัลครับทุกคนชาวเด็กน้อยสุดยอดไปเลยดูซิว่าเขาปลดล็อกอะไรให้เรานี่เลยสีฟ้าเป็นหางนะเนี่ยชาวเด็กน้อยเป็นทางสีน่ะโอ้แต่เรายังไม่ซื้อดีกว่าเรามาดูสัตว์เลี้ยงกันว่าสัตว์เลี้ยงต้องใช้กี่ถ้วยรางวัลเดี๋ยวดูกันนะครับโอเคมาดูกันชื่อสัตว์เลี้ยงเท่าไหร่5ถ้วยรางวัลทุกคนแล้วเราก็ต้องฟาร์มกับแอนเดียไปก่อนนะครับเจ้าเด็กน้อยเอาเลยดีกว่าจะไปครับเดี๋ยวเล่นให้ทุกคนดูอีกสักหนึ่งรอบกันดีกว่ามาเตรียมตัวดูกันนะครับ พ่นเลยพ่นเลยนี่เลย เรียบร้อยครับทุกคนวู้ฮู้ได้แล้วได้แล้วชนะ2แล้วเดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ได้5กันดีกว่านะครับไปกันเลย Let's go วู้ฮู้ แล้วตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วมาดูกันเลยดีกว่านะครับวู้ฮู้เต็มตัวเลยพ่นรัวๆครับแอนดี้สู้เราไม่ได้หรอกฉันฝากไว้ก่อนนะไอเด็กน้อยเดี๋ยวเจอจะแกจะเจอเพื่อนฉันคนต่อไปได้เลยครับไม่กลัวครับคนต่อไปคือใครครับผมขอดูหน่อยสูงสุดแนะนำไม่มีชื่อบอกนะครับเนี่ยชื่อว่าสูงสุดหรือเปล่า น่าจะใช่นะเด็กน้อยนี่แฮร์รี่โอ้พอตเตอร์หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เด็กน้อยนี่คนพยาบาลน่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยและมีโลกต่อไปด้วยนะเด็กน้อยถ้าเราเล่นต่อไปก็จะมีโลกต่อไปด้วยได้เลยต่อไปเป็นเมืองญี่ปุ่นซะด้วยใช้49ชนะเดี๋ยวเราค่อยไปกันแล้วเรามาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันดีก่อนดีกว่านะครับมาดูกันเลยดีกว่าฟืบได้ตัวอะไรอุ้ยได้หมูสุกรหายากซะด้วยของจริงติดตั้งให้เราแล้วด้วยไงนี่เลยครับเจ้าหมูตัวนี้ตั้งชื่อว่าจุกปี้จุกปี้เหรอเด็กน้อยใช่แล้วสุดยอดไปเลยจุกปี้ไงใช่เด็กน้อยเก็บเลยดีกว่าเราต้องฟาร์มนะได้เลยครับต้องฟาร์มให้ได้เท่าไหร่เขาบอกว่า450แนะนำเดี๋ยวเราลองมาดู450กันว่าสู้เขาได้ไหมนะโอเคเต็มตัวครับเต็มตัวเลยเราฟาร์มแป๊บเดียวเท่านั้นแหละทุกคนตัวอึดใจเดียวนะครับนี่เลยตอนนี้ก็300ละใกล้ละใกล้ละนี่เลยครับนี่เลย400 500ไปเลยแล้วกันไงใช่เด็กน้อยมาลองดูกันได้เลยมากกว่าเดิม50เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ไหมนะครับ มาสูงสุดต้องมาเจอกันหน่อยได้เลยเด็กน้อยฉันก็ไม่กลัวแกหรอกนะมาเลยครับสูงสุดมาครับมาครับเฮ้ยสู้สูสีสูสีสูสีทุกคนเราสู้กับสูสีใช่ไหมเด็กน้อยเราสู้กับสูงสุดได้อย่างสูสีแล้วเราก็จะโดนสูสีโดนแล้วล่ะใช่แล้วครับสูงสุดอย่าทำเราอย่าทำอะไรเราเลยอย่าสูสีกับเราเลยสูงสุดยอมแพ้เราเถอะไม่ได้ไอเด็กน้อยแกต้องโดนฉันเมื่อกี้แกทำอะไรเพื่อนฉันไว้เพื่อนฉันมาฟ้องฉันแล้วและฉันก็ไม่กลัวแกหรอกไอเด็กน้อยมาเลยเฮ้ยโหดจริงโอ้โหของจริงใจเย็นนะครับคุณสูงสุดโอ้โหโอ้โหกินกันไม่ลงอ่ะขนาดเพิ่มมาตั้ง50แล้วเนี่ยชาเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเราต้องสู้กันพักหนึ่งอ่ะได้เลยครับมาเลยไม่กลัวหรอกเอ้ยเอ้ยโอ้โหดูดิทุกคนโหดมากโอ้โหยังโหดเอาไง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 เราจะเอาจริงแล้วนะได้เลยเด็กน้อยถ้าเอาจริงแล้วก็มาได้เลยจะไปครับเต็มตัวเลยฟืบ มาเราจะไม่ยอมแพ้แล้วมาครับโอ้โหแต่กินไม่ลงเอาไม่อยู่แกสู้ฉันไม่ได้หรอกไอเด็กน้อยไว้ไปแกไปฝึกมาใหม่แล้วค่อยมาเจอกับฉันเฮ้ยเอาเรื่องโอ้โหโหดมากใจเย็นนะครับคุณสูงสุด หมาเราเอาจริงแล้วทุกคนเราเข้าสู่โหมด God แล้วซุปเปอร์ไซย่าเลยตอนนี้มาครับสูงสุดไม่เท่าไรหรอกโอ้โหตอนนี้ตัวเราจะเป็นพิษอยู่แล้วชาเด็กน้อยฉันก็จะเป็นพิษด้วยนะเนี่ยได้เลยมาเรียบร้อยแล้วชนะสูงสุดได้แล้ววู้ฮู้ โอ้ยกว่าเราจะชนะได้เกือบเอากันไม่ลงใช่ไหมเด็กน้อยมันยากสุดยอดไปเลยสูงสุดนี่เขาของจริงนะเนี่ยใช่แล้วสูงสุดโอ้โหนายมันของจริงนะเนี่ยแต่เราได้อาหารมาใหม่แล้วติดตั้งไอศครีมมาใหม่ดีกว่านะครับเตรียมตัวเลยติดตั้งแล้วให้เราซะด้วยตอนนี้เราถือไอศครีมแล้วทุกคนดูดิกินบวกทีละ10เลยอะไวรัสเราอะแต่เราได้เพียงพอที่จะสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับถ้วยรางวัลเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเตรียมตัวเลยวู้ฮู้ นี่เลยสุ่มสัตว์เลี้ยงกัน ได้แมวไม่ธรรมดาซะด้วยของจริงยังโหดใช่ไหมเด็กน้อยมันโหดสุดยอดไปเลยล่ะเรามาเจอกันสูงสุดอีกรอบดีกว่าเดี๋ยวเลยครับจัดไปมาเจอกันหน่อยนะสูงสุดเราต้องเก็บถ้วยรางวัลจากนายอ่ะเพื่อเราจะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงให้ได้ครบ3ตัว ใช่ไหมเด็กน้อยมาลองกันเลยได้เลยมาลองกันใหม่เมื่อกี้ฉันอาจจะอ่อนให้แกนะไอ้กระจอกได้เลยสูงสุดเรามาเจอกันได้เลยครับมาลุยกันเลยจัดไปครับโอ้ยโอ้โหสูงสุดนายยังเอาไม่เรื่องอยู่เอาไม่อยู่แล้วใช่ไหมเด็กน้อยเอาเรื่องจนเอาไม่อยู่แล้วล่ะโอ้โหโหดมากสูงสุดเจนะครับฉันสูงสุดเองนะแกต้องไปฝึกมาใหม่ไอเด็กน้อยเฮ้ยเมื่อกี้เราชนะได้อยู่นะเนี่ยเจ้าล่ะเด็กน้อยไอกระจอกมากเฮ้ยโหดจริงสูงสุดเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โหโอ้โหโอ้โห สูงสุดใจเย็นนะครับเอ้ยชึบเจ้าเย็นสูงสุด ฉันจะกินแกด้วยไอเด็กน้อยโควิดอันนี้แหละที่ฉันจะแพร่ใส่แกแกไม่ยอมใส่แมสเองช่วยไม่ได้สมแล้วล่ะที่แกจะต้องติดโควิดเฮ้ยโหดมากโควิดยังแพร่ระบาดอยู่ชาวเด็กน้อยยังแพร่ระบาดอยู่นะตอนนี้ระวังให้ดีเฮ้ยสูงสุดนะเอาเรื่องจริงๆโอ้โหแล้วมีเพื่อนเข้ามาในกล้องฉันก็อยากเล่นด้วยนะเด็กน้อยโอเคครับเราชนะสูงสุดได้แล้ว ได้มา6ถ้วยรางวัลเรามาสุ่มสัตว์เลี้ยงตัวใหม่กันชนะเด็กน้อยสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เรา เป็นแมวตัวนี้ตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะตั้งชื่อว่าหมูแล้วกันนะแมวตัวนี้ตั้งชื่อว่าหมูแล้วกันเฮ้ยได้สุนัขธรรมดามาซะด้วยไงใช่เด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยเราได้หมูแล้วล่ะจุกปี้ใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่นะเนี่ยเราจำชื่อแมวเราไม่ได้แล้วล่ะชื่อหมูเราไอ้โง่ใช่แล้วครับต่อไปต้องใช้เท่าไหร่มาดูกัน ชื่อต่อไปเขาตั้งไว้ที่โอ้ 5,800แน่ใช่ไหมเด็กน้อย 5,800เนี่ยเราเจอกับแฮร์รี่แล้วล่ะได้เลยแฮร์รี่เดี๋ยวเจอเราขอเราไปฟาร์มก่อนนะให้ได้ 5,800 ทุกคนแล้วมาเจอกันครับทุกคนไปกันเลย Let's go วู้ฮู้ แล้วตอนนี้เราฟาร์มได้ประมาณ 5,800 แล้วเรามาลุยกับแฮร์รี่ดีกว่านะครับทุกคน 5,800 พอดีเป๊ะเลยมาเจอกันหน่อยแฮร์รี่ได้เลยเด็กน้อยมาเจอกันหน่อยได้เลยครับจะไปแฮร์รี่ลุยกันเฮ้ยโอ้โหแฮร์รี่นายเอาจริงใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันเอาจริงอยู่แล้วล่ะฉันเป็นคนจริงจังและเอาจริงเสมอเมื่อกี้แกทำสูงสุดใช่ไหมแกทำแอนเดียด้วยแกต้องเจอฉันเฮ้ยโหดมากโอ้โหเราเกือบสู้ไม่ได้แล้วตอนนี้เราเริ่มพุ่งขึ้นมาแล้วตอนนี้โอ้โหกินกันไม่ลงอยู่ระหว่างกลางไงตอนนี้ใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยแกยังกระจอกเกินไปที่จะมาเจอฉันเฮ้ยโหดมากแฮร์รี่ใจเย็นโอ้โห เอาไงเอาไงเอาไงเราสู้แล้วกันเราสู้แล้วเราสู้แล้วโอ้โหแต่เอาไงครับกินไม่ลงกินไม่ลงเอาไม่ลงโอ้โหยังโหด ใช่แล้วนะเด็กน้อยฉันมันโหดสุดยอดไปเลยล่ะและที่นี่นะฉันเป็นรองพยาบาลอย่างเดียวขนาดพยาบาลยังติดเชื้อเลยอะแล้วใครจะช่วยเราได้นะเนี่ยในโลกใบนี้ยังมีหมออยู่ไงไอ้โง่อุ้ยแฮร์รี่นะนี่เอาจริงเหมือนกันนะเนี่ยนายแนะนำได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วฉันมันของจริงไอ้โง่ได้เลยมาเจอกันหน่อย ฮึบมาเต็มตัวเลยแฮร์รี่โอ้โหแฮร์รี่ก็พ่นรัวๆไงใช่ไหมเด็กน้อยโหดมากเลยล่ะใช่แล้วสตีฟลุยกันเลยดีกว่านะครับเวิลด์แล้วต้องเอาชนะแฮร์รี่ให้ได้โอ้โหแต่นานมากๆเลยแฮร์รี่นายถึกมากฉันก็ไม่กลัวแกเหมือนกันหรอกนะเมื่อกี้แกสู้กับเจ้าสูงสุดนานกว่าฉันอีกเฮ้ยโหดจริงโอ้โหเรารัวๆรัวๆแล้วรัวๆแล้วตอนนี้แต่กินไม่ลงอะดิทุกคนพยายามกดรัวๆแล้วเนี่ยคลิกรัวๆแล้วนะเนี่ยใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกคลิกก็ไม่ช่วยอะไรหรอกลองปล่อยคลิกดูสิได้เลยมาจะปล่อยคลิกก็โดนแกนะสิแกเดินโดนฉันหลอกแล้วล่ะไอ้โง่มาครับเราเอาจริงแล้วตอนนี้ได้เลยมาเก่งแค่ไหนก็มาเลยได้เลยครับเต็มตัวเลยชืบโอ้โหหลอดเราจะล่วงแล้วตอนนี้เราจะแพ้แล้วเราจะแพ้แฮร์รี่แล้วพอตเตอร์ใจเย็นคุณพอตเตอร์ไม่ได้หรอกไอเด็กน้อยแกต้องโดนฉัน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 เราสู้อยู่ด้วยพลังแห่งการกดไลค์กด subscribe กดติดตามมาเลยครับทุกคนพลังเราเริ่มมาแล้วตอนนี้มาเลยครับฟืบฟืบฟืบโอ้โหแต่เราสู้ไม่ได้ต้องกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้เราเราแพ้แล้วโอ้โห แย่มากเลยล่ะสงสัยเราต้องฟาร์มเพิ่มนะเนี่ยใช่ไหมเด็กน้อยลองกันดูใหม่ได้เลยครับมาเลยแฮร์รี่เนี่ยทำเราไว้แสบมากเลยนะเดี๋ยวต้องเจอกันหน่อยได้เลยเด็กน้อยแกชนะฉันได้แต่แกก็ชนะใจผู้หญิงคนนั้นไม่ได้หรอกเฮ้ยโหดมากโอ้โหคมคายเจ็บจี๊ดเลยมาแฮร์รี่เรามาเอาจริงแล้วเรามาเอาคืนแล้วตอนนี้เราได้ 6,500 แล้วนะแฮร์รี่ต้องเจอกันหน่อยแล้วล่ะ มาเลยไอ้กระจอกได้เลยครับมาโดนนี่เลยพ่นรัวๆเลยงงอะดิงงอะดิรอบนี้เราของจริงบอกว่าเราชนะใจผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เหรอต้องโดนได้เลยไอเด็กน้อยฉันก็สู้เหมือนกันนะเฮ้ยโหดมากอย่างเอาจริงเอาจริงครับเราก็เอาจริงเหมือนกันไงแฮร์รี่นายก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะฝากไว้ก่อนนะไอเด็กน้อยไว้เจอกันอุ้ยบวกถ้วยรางวัลเพิ่มขึ้นทีละ11เลยอะอย่างโหดใช่ว่าเด็กน้อยเรามีหางด้วยนะนี่เลยใส่หางเลยเป็นไงนี่เลยครับโอ้โหอย่างเท่ใช่ไหมเด็กน้อยเราต้องมาเจอกับพยาบาลต่อไปแล้วล่ะได้เลยมาลุยกับคุณพยาบาลกันดีกว่านะครับมาลองดูว่าเท่าไหร่โอ้โห25,000ใครจะไปสู้ได้ใช่ไหมเด็กน้อยมันเยอะเกินไปลองดูพยาบาลหน่อยได้เลยครับมาเจอกันหน่อยคุณพยาบาลชืบชืบโอ้โหคุณพยาบาลพ่นทีหนึ่งเราล่วงเลยนะเนี่ยใช่ไหมเด็กน้อยเขาโหดเหี้ยมเกินไปนะเนี่ยใช่แล้วโหดเหี้ยมมาก ปุ๊บเรามาเจอกับแฮร์รี่ใหม่ดีกว่าแฮร์รี่นี้เราสนุกมากเลยกับแฮร์รี่ หน้าเด็กน้อยลุยกันเลยจะไปครับแฮร์รี่สู้เราไม่ได้แล้วตอนนี้เราของจริงเราไปไกลแล้วเราฟาร์มไปไกลแล้วแฮร์รี่นายไม่เท่าไหร่ฉันก็ยังพอสู้แกได้นะแกเอาชนะฉันในแบบทีเดียวไม่ได้เลยเนี่ยหุยไม่เหมือนกับพยาบาลคนนั้นเลยหุยโหดมากแฮร์รี่ลาก่อนนะว้าวไหนโหดก็จริงแต่ว่าลาก่อนนะไว้เจอกันนะแฮร์รี่ ได้เลยเด็กน้อยโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟิว